บายดีพี่น้อง <laughs> อีซีมันว่ามึงอย่าตัวกูเด้อนะ
อย่าตัวเลย
มึงสิตัวมึงยัง เว้าปัดจะเคยตัวนี่
พี่บอกโอ้ยเขาซื้อตัวเขาแหละบอ
ตัวพี่ช้างโทรเอาผลบ่ติดมึงบ่เห็นติสองสายสามสาย
เห็น
มึงคือบ่หับมึงบ่คือบ่เปิดเครื่องซะนะ
พี่น้อง
มื้อนี้แล้วไผสิไปตัวเด้
แม่นบ่
เออ
สิคิดครับ
เออ ให้กู
คิดเอาไว้ไหน
คาไล่ใส่นะโทรก็จนบ่อยากหับอีห่ามึงเอ้ย ด่าพร้อมพี่น้อง อ้าโธ่มึงสิต่อจนเบิดนี่ ผีไปใส่นี่ มึงไปยังมึงจะเพี้ยมึงยังบ่สว่างเด้อ เออมึงไปเติมอีกนั่นคือมึงบ่พอเบียร์น่ะ มื้อแลงกูสิให้มึงเติม เติมเหล้าเติมเบียร์แล้ว เออ เจ้าพญาไงสนะ
อยากได้แต่เงิน เหล้าเบียร์ก็บ่อยากได้ มันเมา
ไม่ใช่อึ่งอ่าง
แม่ง่ายแล้วลงมาหน้าแหละ มานอนบ้าน ยังหาหกโตเนาะ ต้มได้หนึ่ง
อันนี้อึ่งนะ
เออ อึ่งหมดแดง
เฮากับเขียดหมูพร้อมเลยยายแปรจะมาต้มใส่กัน ทางเฮาฝนบ่ตกพี่น้องทางลาวฝนตกแห้งกว่า
มันอันน่ะกลัวจะไปแหละคือบักอึ่งมันน้ำเสียงอึ่งถึงฮอดใช่แล้ว
ในลายบ่อึ่งนั่น เออ ทางเฮาน่ะฝนตกพอดีดินลาย เออบ่ได้มีเอ้ยห้องอูกไป บักคำน้อย เอ้ย เว้าม่วนแท้น้อ มื้อแดงจะกินขนมเด้อ งาน สบายดีป่ะลุงเอาไว้เขาจะกินขนมนะ
สวัสดีป่ะลุง
เออ มื้อแลงบ่ห้ามจะกินขนมเด้อ สาวพระท่านซื้อออกมา มันแต่เช้าโพดก็เลยยังบ่ได้แหว่ห้าน บ่ได้ให้มึงกินก้อง <laughs> ตายเน่ามึง บอกบักหำ เออ อ่ะขอบใจไว้ขอบใจขอบใจป้าคนสวยก่อนไว้ โอ้ยหุ่นถูอยู่ใกล้ๆหุ่นพี่น้อง มื้อแลงจังกินเด้อ ป้ายายหมูแดงไฟขึ้นเฮือน
เนี่ย
หมูแดงไฟขึ้นเฮือนนี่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 
แล้วคนสิตกอยู่
โอ้โห <laughs> ไม่ใช่พ่อเฒ่านะอยู่หัวหน้าพวก
มาก็มาไปกับพักกับพลัดเตอ
ไปเยื่องนะ
เออ ก็ยังว่าไปค้นขี้ดินขึ้นท้ายคืนให้นั่น พลัดเตอพลัดเตินว่าฉันทุกขี้ดิน
โอ้ย
<laughs> สุกไปสุกมาร้านมันลงไปเงื่องอยู่ง่วยง่วยอยู่
ไปน้ำลานซะ
ไปน้ำร้าน
ไม่ใช่ไปใส่สี
ห่วงดิ
ฮ้อนแต่เช้าพ้นยังสิตกแห้งอยู่นี่ ยายแปรต้มอึ่งอ่างพี่น้อง
อาขึ้นก็บ่แล้วซ้ำโตม้วนทุกคนนะ บ่ได้น้ำขวม
เด็กๆเอาอีสีตาย
ถ่ายแล้วซ้ำแง่ๆ
อันชุบเปิดเน็ตอันถามมันผีบ่ได้ไปเยี่ยงอึ่งบ่บ่ว่าซั่นเยี่ยงแต่หอยว่าซั่นควงตาย <laughs> ควงตายแต่ยังวะ อิหยังคนหรือหุ่นบ่คือยืนอยู่บนเก่าอะนะ
หุ่น
คนเนี่ยลงไปเบิ่ง
ฮ้อนเด้
เห็ดไปหุ่นเห็ดหุ่นหลอกคนอึกกระถึกแล้วเนาะบัดนี้ มีทั้งหุ่นทั้งห้อยแล้วบัดนี้แนมลงไปบัดนี้
พอเห็ดมืออะไรก็
สิพากันไปทางใดก็สิ มาหี
กูจะต้อยเหี่ยว
ผีจะไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่นี่
ตื่นมา
เป็นนี่ให้ตะพึด
กินเหล้ามากก็เป็นดี
อยู่ใช่อยู่บ้านนาหว่าพวกโอ้ย ตื่นมาเป็นหนีบ่
กินเหล้าเป็นดี
เป็นแล้วต้องใส่ว่าซั่น
จะเล่าท่วง
โอ้ย
ก็เป็นนี่กูได้หาอยู่พัน
<laughs> สิลงมาหน้าหว่าพูดเนี่ย
ลงไปผากให้เขาเอาลงไปให้
อืม
มาเรื่องนี้นะมันเสร็จ
<laughs> ตัดแล้ว น้อยๆก็เสียเงินเป็นพันหา เป็นอะไรคือหนังให้กึกสึกอยู่เดี๋ยวนี้ บ่ ฮะ
เป็นอะไร
คือหนังให้พึ่งวึ่งกึกสึกอยู่
ปลาอันต้มอึ่ง ลงไป นั่งหกเจ็ดโตแล้ว มันว่ามันบ่ได้ดิ มันได้จังกิน ได้แล้วมันได้หลาย มันพ้นบ่แห้งน้ำบ่หงจักดิเนาะ
นี่แหล้วยังแห้งกว่าบ้านเฮา
ลงเตาก็จ่อยแต่เตาที่สี่นี่ยังอีกสองเตาก็จบ
โอ้ยคันถ้าทางบ้านเฮาแห้งกันได้กินคือกันเอื้อย มันก็พอมีอยู่ทางบ้านก็ดี เฮาละเตรียมใส่อยู่เบิดคืน <laughs> มันจะไปเยือง <coughs> พะเสือกบ่ตกซ้ำพอดีลายดิน
สิเอ้ย สิ มึงเอาลังกะซีพ่อมึงเด้อให้มันแล้วนะ
นั่นก็สิตุ้ยพอเอาให้นะ แต่มื้อแลงแกเขาแก่ออกมาเขาเข้าเมื่อ
พวมเขาอันนี้นะแล้วว่าให้มึงเอาให้เรา
อืมแล้ว
มาที่ให้อยู่บ่ทางก่อนเอาไม้นะ แล้วก็เฮ็ดเอาขี้ดินใส่คันพายนะ ข้างแน่เต้นถ่วมหัวแหละนะบ่อนน่ะนะ พอได้ปล่อยปลา ไม่สลามแท้น่ะก็ไปชม เห็ดซากลากอยู่
จะมาถึงใจแปรว่าสั่น
พอเถอะเนาะ
<laughs> บ่ได้ <laughs> มันกลางคืนบ่ได้อยู่บ่ได้นอนบ่แม่เฒ่า
นอนน้อยเดียวแต่ละมื้อ เฮ็ดในคันพายแล้วบ่ได้แป้งได้ดอก แต่ว่ามันลงเลิกอหลีเหรอได้
ลงดึกแหละลงดึกแห้งแต่
เลิกเติบแล้วเดี๋ยวนี้
อืม ก็คือซุมเฮาตะกี้หั้นแหล้วจะบ่ได้อยู่บ่ได้นอนกลางคืนก็ได้ ขุดหนองจะได้หนองคุมื้อนี่ก็ได้ ขุดจนอยากตาย ตื่นเช้ามาขุด เจ้าอยากเพลแดดแก่พุ่นละยายามมื้อแลงขุด แต่4 โมงยัน8 โมง ความลำบากอย่าให้ไผถ่อโลดนะ
คันน่ะนะพัดบ่มีเงิน ยกน้องก็
อืม จกผักกันจกหน่อยหมู่สิมาจกให้เจ้าบ่ เขาบ่ได้แล่นมาเด้ออันฉันเจ้าอยากมาจก5,000น่ะ
เฮ็ดทางลงไปเนี่ยก็ เขาก็จกเอาน้องเขา
อืม
<laughs> เขาสิอยากกันมาจกบ่น้องเจ้า บักยมเนี่ยนะไปแต่สะออนเด้
หักแซ่บได้ยายแปรมึงยมจันนะ
ดองเนาะ เห็นแต่ทางไทย อาจจะตากให้มันหยก จะไปดอง กินมันก็สิหวาน
โอ้ยไปสะเงอเอ้ย ห้องอยู่อากๆอยู่ น้องกล้องพี่น้อง
กระสอบนะ เอาละยายนั่น
แมงสร้างเบิดแล้วบ่กูด มันแก่เนาะ แนมลงไปพี่น้องเอ้ยเตากวนตวด พอเฒ่าช่วยใช้ว่าสินอนพอเฒ่ายังบ่เห็นก็ไผนะเพิ่นกระทางบ่อันนั้นนะ
นี่คือ ก็น้อยให้บ้านนะ ทางให้มันน่ะนะ เขาซื้อกันไปหอดหาอีก
ทางมันกินง่ายบ่ มันแป้น
มันไปยากเลยนะ บ่ทางตะกี้ก็ทาง
แต่นอนอยู่เทิงบ่แม่เฒ่า
นะขึ้นมาว่าไง อาจไปเยื่องอึ่งแล้ว ฝนบัดบ่แห้งทุกคนเยื่องอึ่งบักแตงตามโคกนี่แหละก็บักเตอร์ ทั้งเตาก็หากันได้สามสี่เตานี่ ยังประมาณสองเตา แต่เก่าแล้วก็ทมเอาลงกับบ่หลายปานนี้ดอกปีนี้นั่น เขาเอาไม้ออกจากหน้าแล้ว
มึงดูนะเขาเจ้าขายงัวนะ
เลย
น้อยๆติดแม่ติดลูกก็ขาย ก็หมอกแข็งแมกอยู่เอาสนิทก็จะจ้าพี่น้อง